สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ Great and Grand Sweet Destination เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในย่านพัทยา ไปไม่ยากนะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่ตาม Google Map มาได้เลยง่ายๆ มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องที่ไม่มีที่จอดเลยครับ ขับรถมาได้เลย ก่อนเข้าก็ต้องทำการลงทะเบียนเช็คอินเพื่อความปลอดภัยจากโควิด -19 ที่นี่จะมีอยู่ 2 โซนด้วยกัน ด้านนอกก็จะเป็นโซนคาเฟ่และร้านขนม ส่วนด้านในก็จะเป็นโซนถ่ายรูป หากใครที่ต้องการจะเข้าไปที่โซนถ่ายรูปด้านใน จะต้องเสียค่าเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 120 บาท และเด็กอยู่ที่ 66 บาท เมื่อซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไปที่ประตูด้านในกันเลย พอเข้ามาแล้วรู้สึกแบบว่าโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ไม่ได้ทำเล่นๆนะเนี่ย เพราะก่อนจะมานะครับก็คิดว่าคงจะมีมุมถ่ายรูปอยู่แค่ 2-3 มุมมั้ง แต่พอมาถึงเนี่ยถึงกับทึ่งเลยครับ ทึ่งในความยิ่งใหญ่ถึงแบบว่ามายกมาเป็นสวนเลย มุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในนี้นี่กว้างมากๆ กว้างกว่าที่คิดไว้เยอะ คนที่มาส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแนวแบบครอบครัวพาลูกๆมาเที่ยวด้วย เด็กๆค่อนข้าง happy นะครับ เนื่องจากที่นี่เนี่ยจะมีพื้นที่ให้เล่นค่อนข้างมาก พื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยเหมือนกับอยู่ในพวกเทพนิยายเมืองขนมเลย เหมาะกับการพาครอบครัวมามากๆเลยนะครับ ส่วนผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นเนี่ยก็มาได้นะครับ เพราะว่าเห็นจากหลายๆคนเนี่ยเขาก็ enjoy กับการถ่ายรูปมากๆเลย เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะยิ่งใหญ่และน่ารักขนาดไหน สำหรับใครที่ถ่ายรูปเล่นจนเหนื่อยแล้วนะครับ หรือว่าอยากจะหลบร้อนเนี่ยก็หนีมานั่งในคาเฟ่เย็นๆได้ที่ด้านหน้าเลย จะมีอยู่ 2 ร้านให้เลือกนะครับ ร้านแรกก็จะเป็นร้านไอศครีม ส่วนอีกร้านก็จะเป็นร้านคาเฟ่ที่มีเครื่องดื่มต่างๆให้สั่งกัน บางโต๊ะเนี่ยก็จะได้วิวดีๆหน่อยนะครับ สามารถนั่งมองเห็นโซนถ่ายรูปที่เป็นเมืองขนมจากที่นั่งในคาเฟ่ได้เลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ส่วน EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวหรือว่าอ่านข่าวสารอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook One Free Day Page ท่องเที่ยว หรือ IG เต้_ธนิต